ยาอะฮลันวะซะฮลันยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิด Do คิดแล้วต้องทำคิดแล้วทำเลย บางครั้งเราคิดว่าคนที่ประสบความสำเร็จในโลกนี้เขาไม่เคยล้มเหลวมาก่อนหรือไม่มีอุปสรรคเลยเราอาจจะคิดว่าพวกเขานั้นสำเร็จด้วยความบังเอิญหรือไม่ก็มรดกจากครอบครัว นั่นเป็นเรื่องที่ไม่จริงเลยแม้แต่น้อยเพราะว่าไม่มีใครเลยที่ประสบความสำเร็จในโลกนี้ที่ไม่เคยยากลำบากมาก่อน วันนี้ผมก็เลยจะมาพูดเกี่ยวกับตัวอย่างของบุคคลที่ประสบความสำเร็จต่างๆในโลกใบนี้ที่บางครั้งเราอาจจะคิดว่าเขาไม่มีอุปสรรคใดๆเลยแต่วันนี้ผมจะมาย้ำว่าเรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องจริงเพราะว่าการที่พวกเขาจะประสบความสำเร็จได้พวกเขาต้องยากลำบากพวกเขาต้องผ่านอุปสรรคอะไรต่างๆมาก่อนก่อนที่พวกเขาจะประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่อย่างที่โลกทุกวันนี้ได้รู้จัก โสคราติสเคยถูกขนานนามว่าเป็นบุคคลที่ไม่มีหลักใดๆเลยในชีวิตจนวันหนึ่งเขาได้กลายมาเป็นหนึ่งในนักปรัชญาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่โลกเคยรู้จัก โทมัส เอดิสันผู้ประดิษฐ์หลอดไฟคนแรกของโลกครูของเขาเคยบอกว่าเขาเป็นเด็กโง่ไม่สามารถที่จะเรียนรู้อะไรได้ทั้งนั้นจนกระทั่งวันนี้หลอดไฟทุกดวงที่เราใช้กันเป็นผลพวงมาจากการประดิษฐ์ของเด็กคนนี้ที่เคยถูกครูกล่าวว่าเขาเป็นคนที่ไม่สามารถเรียนรู้อะไรได้ ไอน์สไตน์ผมคิดว่าน้อยคนนักที่จะไม่รู้จักชื่อนี้คนที่คิดทฤษฎีสัมพัทธภาพ กว่าที่เขาจะพูดได้ก็อายุ4 ขวบแล้วกว่าที่เขาจะเรียนรู้การอ่านได้ก็อายุ7 ขวบแล้ว ครูของเขาเคยบอกว่าไอน์สไตน์เป็นเด็กที่เข้าใจอะไรช้าไม่สามารถที่จะเรียนรู้ร่วมกับเพื่อนๆได้จนทุกวันนี้โลกได้รู้จักเขาในฐานะคนที่ฉลาดที่สุดที่โลกเคยรู้จักมา สตีเวน โควีเคยกล่าวไว้ว่ามันไม่มีหรอกความล้มเหลวมันมีแต่การทดลอง จากตัวอย่างที่ผมยกไปในวันนี้ 2-3 คนก็น่าจะพอเห็นได้ว่าทุกๆคนที่ประสบความสำเร็จที่เรารู้จักกันทุกวันนี้พวกเขาเริ่มต้นจากศูนย์หรือไม่ก็ต่ำกว่าศูนย์เลยด้วยซ้ำแต่พวกเขาพยายามที่จะต่อสู้กับอุปสรรคเหล่านั้นเพื่อที่เขาจะประสบความสำเร็จจนวันหนึ่งพวกเขาได้กลายเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่โลกเคยรู้จัก วันนี้ผมก็เลยอยากให้พวกเราทุกคนเราทำตัวผมเองด้วยลองกลับมามองตัวพวกเราเองว่าวันนี้เรากำลังประสบความล้มเหลวเกี่ยวกับเรื่องอะไรอยู่ ถ้าพวกเขาเหล่านั้นเคยประสบความล้มเหลวมาก่อน และพวกเขาก็สำเร็จได้ เราก็น่าจะสำเร็จได้ในแบบของเรา หมายถึงว่าในเมื่อมีเราอยู่คนเดียวในโลกนี้ก็น่าจะมีอะไรที่เราทำได้อยู่คนเดียวในโลกนี้ฉะนั้นไม่จำเป็นว่าเราต้องประสบความสำเร็จเหมือนคนอื่นเราสามารถประสบความสำเร็จในแบบของเราได้ขอแค่อย่าหยุดพัฒนาและหมั่นที่จะเรียนรู้พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ربنا يوفقكم อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Jackie Dan และก็ถ้ามีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์